เข้า Mod Human Eye นะครับ นี่คืออะไรมีป้ายติดไว้ด้วย The inside of this eye to see what happened to it. Light that enter eye หืมไม่เคยเข้าใจเว้ยทุบทุบเข้าไปแล้วกัน ทุบแก้วตาปึ๊บแล้วก็ทุบต่อทุบต่อทุบต่อทุบ ทุบ อืม กว่าจะเข้ามาด้านในครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมี redstone ด้วย อาจจะมีเสียงเข้านิดหน่อยนะครับ โห Human Eye นี่เจ๋งไปเลย มีสิ่งของเพียบเลย เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เขาบอกว่าอะไรนะ ไม่มีเลยเหรอ มีน้ำด้วยครับ มีสนอะไรแล้วขุดทะลุไปเลยอุ้ยด้านหลังเป็นสีขาวด้วย นี่คืออะไร ขุดช่วยดิ นี่คืออะไร คือเข้ามาที่ไหนอะ Mod นี้เจ๋งไม่เบา ขึ้นไปฉันจะขึ้นฉันจะขึ้น ทุบขึ้น อ้าวท้องฟ้า มันขึ้นมาตรงนี้อ้าเป็นที่ที่ไม่ดีเลย ไม่ดีมากๆ แต่มันมีใต้ Human Eye เนี่ยที่เจ๋งๆเลย ผมไม่รู้นะคะว่า mod นี้เขาไว้ใช้ทำอะไรแต่ถือว่าเจ๋งไม่เบาวันหลังผมจะไปหา mod ผีมาเล่นกับ เอฟ ซี นะครับ น่าจะสนุกน่าดูและผมจะจบคลิปนี้โดยการ เอ็ม แอล จี ลงบน Human Eye เดี๋ยวนะ มันต้องไม่ Creative เหรอครับ แก้ไม่ได้ งั้นผม เอ็ม แอล จี ใน Creative Mode แล้วกัน อืม อืม โอ้ มันไม่ต้อง เอ็ม แอล จี ลืมไป จบคลิปแบบเงียวแล้วกัน จบไปเย้ย จบไปเย้ย เอาน้ำไป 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 ให้ตาชุ่มฉ่ำด้วยน้ำตา ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย